เสียงไซเรนดังหวิวไล่หลัง เสียดแทงกลางค่ำคืนอันว่างเปล่า แอนดริวเหงื่อท่วมตัวแม้อากาศจะเย็นเฉียบ เขากระโจนข้ามรั้วลวดหนามราวกับสัตว์ป่าหนีตาย รองเท้าหนังราคาแพงเปื้อนโคลน จนแทบดูไม่ออกว่าเคยวาววับแค่ไหน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาหนีแต่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่ากำลังจนมุม เบื้องหลังเขาตำรวจนครบาลล้อมไว้แน่นหนา อีกฝั่งหนึ่งกลุ่มคนที่ไม่มีชื่อในทะเบียนราษฎร์ซุ่มรอคอยอยู่ในความมืด พวกนั้นไม่สนกระบวนการยุติธรรม พวกนั้นแค่ต้องการเลือด ไอ้สารเลว มึงหนีไปได้ก็ถือว่าโชคดี เสียงคำรามจากใครบางคนในเงามืดทำให้แอนดริวหันซ้ายขวาอย่างระแวดระวัง เขาเคยโกงบริษัทการเงินหลายแห่งด้วยเอกสารปลอม หลอกเจ้าหนี้ให้เชื่อว่าเขาตายแล้ว และขายข้อมูลลับของเจ้าพ่อมาเฟียให้คู่แข่ง แผนที่วางไว้เหมือนจะสมบูรณ์ จนมีใครบางคนหักหลัง กระเป๋าใบเล็กที่สะพายอยู่ คือของสำคัญเพียงชิ้นเดียวที่เขานำติดตัว ภายในเต็มไปด้วยเงินสดหนังสือเดินทางปลอม และซิมโทรศัพท์จากหลากหลายประเทศ เขารู้ดีว่าเมืองใหญ่ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป หากอยากรอดต้องเปลี่ยนตัวตน แต่จะสวมรอยใคร ใครที่จะไม่มีใครตามหาใครที่ไม่มีอดีต ไม่มีคนรักไม่มีเงาตามติด ความคิดนั้นทำให้เขานึกถึงเรื่องเล่าที่ได้ยินในบาร์เล็กๆ เมื่อเดือนก่อน เกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างเงียบงัน ในเมืองชนบทห่างไกลไม่มีญาติไม่มีเพื่อนไม่มีศัตรู เป็นเพียงคนแปลกหน้าท่ามกลางเมืองเล็ก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของแผนใหม่แผนสุดท้าย แผนที่จะทำให้เขาหายไปจากโลกในชื่อของคนอื่น แอนดริวหยุดพักใต้สะพาน หยิบแผนที่ขึ้นมา มือสั่นเล็กน้อยจากทั้งความหนาวและความตื่นเต้น เมืองเล็กชื่อเอเวอร์ครีกซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่าสนและหมอกจางๆ ทางตอนเหนือของประเทศ บ้านเรือนห่างกันพอให้คนไม่สอดรู้ แสงไฟตามถนนดับๆติดๆ เหมือนโลกถูกทิ้งไว้ให้ลืม แอนดริวสวมหมวกแก๊ปใส่เสื้อคลุมหนา เดินฝ่าหิมะเบาๆเข้าสู่เมืองอย่างเงียบเชียบ เขาใช้ชื่อปลอมในการเช่าห้องพักในโรงแรมเก่า ใกล้กับร้านอาหารเดียวของเมือง ผู้คนที่นี่ไม่ช่างซักถามและนั่นคือสิ่งที่เขาชอบ เป้าหมายของเขาลุค ฮาร์เปอร์ เขาได้ยินชื่อนี้จากชายเมาที่บาร์ในชิคาโก ลุคอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายปีไม่มีญาติ ไม่มีเพื่อนสนิทไม่ใช้โซเชียล ไม่มีบัญชีธนาคารหลักๆ ไม่มีแม้แต่รูปถ่ายในอินเทอร์เน็ต ในสายตาแอนดริวชายคนนี้แทบจะไม่มีตัวตน อยู่แล้ว วันรุ่งขึ้นเขาเดินไปยังร้านขายของชำเล็กๆ ที่มีป้ายไม้ผุพังด้านหน้า คนขายหญิงสูงวัยทักเขาด้วยรอยยิ้มจืดชืด คุณคงไม่ใช่คนที่นี่นะ เพิ่งย้ายมาครับอยากอยู่เงียบๆสักพัก แอนดริวยิ้มตอบอย่างเป็นมิตร หญิงชราหัวเราะเบาๆ งั้นคงถูกที่แล้วเมืองนี้ไม่มีอะไรมากนอกจากป่า กับชายท่าทางแปลกชื่อลุกที่ชอบคุ้ยของเก่าในโกดังท้ายเมือง ชื่อที่ได้ยินทำให้หัวใจเขาเต้นแรงเล็กน้อย ช่วงบ่ายเขาแอบเดินตามถนนหลังร้านไปเรื่อยๆ จนเจอบ้านไม้เก่าโทรมหลังหนึ่ง มีจักรยานพิงอยู่กับระเบียง และชายคนหนึ่งกำลังกวาดหิมะหน้าบ้านอย่างช้าๆ ลุค ฮาร์เปอร์ ชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตหน้าตาธรรมดา สายตาเหม่อลอยเหมือนคนไม่มีความฝัน เขายิ้มให้แอนดริวเมื่อเดินผ่านไป แววตาไม่มีความระแวดระวังแม้แต่น้อย แอนดริวยิ้มตอบแต่ภายในใจกลับแอบขำ เป้าหมายของเขาง่ายกว่าที่คิด แอนดริวเช่าห้องชั้นสองของอาคารไม้หลังหนึ่ง ที่มองเห็นบ้านของลุกได้ถนัด เขาใช้กล้องส่องทางไกลรุ่นเก่า กับสมุดบันทึกขาดมุม เริ่มเฝ้าดูชีวิตของเหยื่อทุกวัน ลุกตื่นตอน7 โมงเช้าทุกวันออกมาเก็บฟืน และจิบกาแฟจากแก้วใบเดิม จากนั้นจะขี่จักรยานไปยังโกดังเก่าท้ายเมือง ทำงานเงียบๆคนเดียวในนั้นจนเย็น ไม่มีเพื่อนไม่มีใครมาเยี่ยม ไม่มีโทรศัพท์มือถือ และแทบไม่พูดกับใครเลย เหมือนเกิดมาเพื่อให้ฉันสวมรอย แอนดริวพึมพำกับตัวเอง พร้อมจดบันทึกอย่างมีระบบ เสื้อผ้าที่ใส่ประจำลายสก๊อตฟ้าดำ ความถนัดงานไม้ซ่อมของเก่า อาหารที่ซื้อบ่อยขนมปังโฮลวีตปลากระป๋องเบียร์ยี่ห้อเดียว เขาเริ่มวางแผนละเอียดทั้งเสียงพูดน้ำเสียง ท่าทางการเดินและการยิ้มแบบจืดชืดเหมือนลุก เขาซ้อมหน้ากระจกทุกคืน เหมือนนักแสดงที่กำลังเตรียมตัวขึ้นเวที แต่แล้วในคืนหนึ่ง ขณะที่แอนดริวกำลังจดบันทึกอะไรบางอย่างใต้แสงไฟสลัว เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น เขาสะดุ้งวางปากกาไว้บนโต๊ะ ดึงเสื้อคลุมมาสวมก่อนเดินไปเปิดประตู ตรงหน้าคือลุกตัวจริง ถือกล่องไม้เก่าๆหน้าตายิ่งซื่อกว่าที่เห็นจากกล้อง ผมเห็นคุณยืนมองบ้านผมคิดว่าคงอยากรู้จักกัน ลุกพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ แอนดริวเกือบเผลอทำเสียงหัวเราะหลุดออกมา ไม่คิดว่าเหยื่อจะเดินมาหาเขาเองแบบนี้ ขอบคุณครับ ผมก็คิดอยู่ว่าจะทักดีไหม ลุกยื่นกล่องให้ ผมซ่อมกล่องดนตรีไว้หลายอัน นี่เป็นอันโปรดของผมลองฟังดูสิ แอนดริวรับไว้ยิ้มบางๆ เสียงติ๊กติ๊กดังเบาๆเมื่อแอนดริวบิดกุญแจไขกล่องดนตรี มันเป็นเสียงเครื่องจักรเก่าแก่กำลังทำงาน เสียงที่เหมือนนาฬิกาที่ไม่ตรงเวลา จากนั้นท่วงทำนองแปลกประหลาดก็ดังขึ้น ไม่ใช่เพลงกล่อมเด็กไม่ใช่คลาสสิก แต่มันฟังเหมือนเสียงบางอย่างที่ ถูกบันทึกไว้มากกว่าเสียงดนตรี แอนดริวขมวดคิ้วเสียงนั้นแหลม สูงผิดธรรมชาติคล้ายเสียงคนหัวเราะปนสะอื้น เขารีบปิดฝากล่องทันที ความรู้สึกบางอย่างวิ่งวูบขึ้นหลังเย็นวาบจนสั่น มันคืออะไรกันแน่ เขาเปิดฝากล่องอีกครั้งสำรวจภายใน มีเพียงกลไกทองเหลืองธรรมดา กับเศษกระดาษแผ่นหนึ่งซ่อนอยู่ในมุมด้านใน เขาคีบมันออกมาอย่างระวังตัวอักษรเขียนด้วยหมึก เขาจดจำทุกคนที่จ้องมองเขานานเกินไป หัวใจแอนดริวเต้นแรงขึ้นทันที เขามองออกไปนอกหน้าต่าง บ้านของลุกยังมืดเงียบเหมือนทุกคืน แต่ในความเงียบนั้นกลับรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจับตามอง คืนนั้นเขานอนไม่หลับ เขาพยายามไล่ตรรกะในหัว ลุกอาจเป็นพวกเพี้ยนมีปัญหาทางจิต หรือแค่ชอบแกล้งคนแปลกหน้า แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าข้อความนั้น มันเหมือนคำเตือน และกล่องดนตรีก็เหมือนจะมีความหมายบางอย่างมากกว่าความแปลก เช้าวันถัดมาลุกรออยู่หน้าห้องเขาอีกครั้ง คราวนี้ถือถุงใส่ขนมปังกับกาแฟ ผมทำมาเผื่อคุณเขายิ้ม ขอบใจนะแอนดริวยิ้มตอบ พยายามไม่ให้ตัวเองดูหวั่นไหว แม้ลุกจะยังคงยิ้มจืดและทำตัวเป็นมิตรเหมือนเดิม แต่บางอย่างในตัวเขาทำให้แอนดริวเริ่มอึดอัด ชายคนนี้เหมือนไม่มีอารมณ์อื่นนอกจากความสงบ ไม่โกรธไม่ขัดใจไม่ระแวงทั้งที่มีคนแปลกหน้าเฝ้ามองอยู่ทุกวัน มันผิดปกติเกินไป หลังจากรับกาแฟและขนมปังจากลุก แอนดริวก็บอกว่าจะลองไปเดินสำรวจเมือง ลุกพยักหน้าไม่ซักถามอะไรเหมือนรู้ว่าเขาจะไปไหน แต่แทนที่จะแวะร้านหรือเดินชมวิว แอนดริวกลับเดินลัดเลาะไปทางบ้านของลุกทันที เขารอจนแน่ใจว่าลุกขี่จักรยานไปโกดังก่อนจะปีนเข้าไปจากด้านหลัง บ้านไม้เงียบสงัดกลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นน้ำมันกับฝุ่นคลุ้ง เขาค่อยๆสำรวจทุกมุมอย่างระวังมีหนังสือซ้อนกันสูงบนชั้นวาง รูปถ่ายไม่มีแม้แต่ใบเดียวโทรทัศน์ รุ่นเก่า เปิดค้างไว้เป็นจอสีเทาไม่มีสัญญาณ บนพื้นห้องนั่งเล่นมีพรมผืนหนึ่งแปลกตา วางเบี้ยวเล็กน้อยเหมือนรีบปิดอะไรบางอย่าง แอนดริวหยุดหายใจขณะยกพรมขึ้น ไม้พื้นใต้พรมมีรอยขีดข่วนเหมือนถูกของหนักลากไปมา และที่ชัดเจนที่สุดคือรอยเลือดติดอยู่ระหว่างร่องไม้ หัวใจเขาเต้นแรงมือสั่นเล็กน้อย เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เขากวาดสายตาไปรอบห้องอีกครั้ง เหมือนบ้านนี้เก็บงำบางอย่างไว้มาเนิ่นนาน ทันใดนั้นเสียงประตูหน้าบ้านดัง แอนดริวแข็งค้าง เสียงฝีเท้าเดินเข้ามาช้าๆ เขาหันไปทางประตูหลังที่เปิดทิ้งไว้ รีบกระโจนออกไปโดยไม่หันหลังกลับ เมื่อวิ่งพ้นระยะเขามองกลับไปยังบ้านไม้เก่าอีกครั้ง หน้าต่างชั้นบนสุดมีเงาคนยืนอยู่แค่ยืนนิ่งและเฝ้าดู แอนดริวกลับมาถึงห้องเช่าพร้อมเหงื่อที่ยังชื้นทั่วหลัง มือยังสั่นกับสิ่งที่เห็นในบ้านของลุก เขานั่งนิ่งอยู่หน้ากระจกพลางทบทวนสิ่งที่พบ กล่องดนตรีที่แปลกประหลาดข้อความเตือน รอยเลือดใต้พรมและเงาคนที่เฝ้าดูเขาจากชั้นบน นี่มันอะไรกันแน่ หลังหนีออกจากบ้านของลุก แอนดริวกลับมาที่ห้องเช่าหัวใจยังเต้นแรง แต่สายตากลับเปล่งแสงแห่งความมุ่งมั่น เขาไม่กลัวอีกแล้ว เขาได้คำตอบที่ต้องการแล้ว หมอนี่มีความลับแน่นอนและนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันจะใช้ เขาพึมพำ แอนดริวไม่ใช่แค่คนโกงเขาคือ นักล่าที่ใช้จุดอ่อนของคนอื่นในการปูเส้นทางหลบหนีครั้งนี้ก็เช่นกัน เขาเริ่มวางแผนอย่างเป็นระบบ ลุกไม่มีญาติไม่มีเพื่อน ไม่มีแม้แต่รูปถ่ายเก่าๆอยู่ในบ้าน เหมาะสมที่สุดที่จะกลายเป็นเขา สิ่งที่เขาต้องทำคือกำจัดลุกโดยไร้ร่องรอยและสวมตัวตนแทน คืนถัดมาแอนดริวแซงทำตัวสนิทสนมกับลุกมากขึ้น พูดคุยเรื่องงานเรื่องอดีตแม้กระทั่งถามถึงของรักของหวง ลุกตอบทุกอย่างด้วยรอยยิ้ม แต่ยิ่งได้ฟังแอนดริวก็ยิ่งรู้สึกว่า ลุกไม่ได้โง่อย่างที่เขาคิด ลุกรู้ว่าเขาโกหกรู้ว่าเขาสนใจบ้านเกินควร แต่ก็ไม่เคยโวยวายหรือหลบเลี่ยง เหมือนเขารออะไรบางอย่าง แอนดริวซื้อของจากร้านฮาร์ดแวร์ ถุงมือเชือกยานอนหลับและกรรไกรสวนขนาดใหญ่ เขาเตรียมทุกอย่างใส่ในกระเป๋าใบเล็กวางไว้ใต้เตียง คืนนี้เขาจะลงมือ เขามองตัวเองในกระจกยิ้มเจ้าเล่ห์พลางพึมพำเบาๆ ลาก่อนลุกยินดีต้อนรับแอนดริวคนใหม่ ไฟในห้องดับลงเหลือเพียงเงาจางๆของชายผู้หนึ่ง ที่พร้อมจะฆ่าและกลายเป็นเงาของอีกคน คืนที่มืดสนิทแอนดริวสวมถุงมือหนังสีดำ ก้าวเท้าเบาๆผ่านสนามหญ้าเปียกชื้น เขาแนบตัวกับกำแพงไม้ของบ้านลุก ก่อนจะค่อยๆหมุนลูกบิดประตูหลังที่เขาแอบไขไว้เมื่อตอนกลางวัน ประตูเปิดอย่างง่ายดายไม่มีเสียงดังแม้แต่น้อย ในมือเขาถือขวดยานอนหลับบดผสมกับนมอุ่นในกระติก เขาวางมันไว้บนโต๊ะครัวควบคุมลมหายใจให้เย็นลง ขณะที่เสียงฝีเท้าเบาๆของลุกเดินลงมาจากชั้นบน ดึกแล้วนะลุกพูดขึ้นขณะเดินผ่านห้องครัว สวมเสื้อคลุมและมีไฟฉายในมือ แอนดริวฝืนยิ้มฉันเห็นไฟในบ้านเลยคิดว่าคุณยังไม่หลับ ใช่ฉันฝันร้ายลุกตอบแล้วหยิบกระติกขึ้นมาสำหรับฉัน ใช่สิลองดูสิ ลุกมองเขาสักพักแล้วจิบช้าๆแววตายังจับจ้องไม่วาง ไม่ถึง5 นาทีลุกก็พยักหน้าเบาๆ ฉันจะกลับขึ้นไปนอนขอบคุณนะ แอนดริว ชายหนุ่มยิ้มบางขณะเฝ้าดูลุกเดินขึ้นชั้นบน เสียงฝีเท้าหนักลงช้าๆจนเงียบหายไป เขารออีก10 นาทีก่อนหยิบเชือกและกรรไกรสวนเดินขึ้นตามไป ห้องนอนเงียบงันลุกนอนตะแคงหันหลังให้ แอนดริวเดินเข้ามายกเชือกขึ้นด้วยมือมั่นคง แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเองลุกคลุกพรวดขึ้นมา กระชากเชือกจากมือเขาและเหวี่ยงเขากระแทกกับผนัง คิดว่าฉันไม่รู้หรือว่าแกเป็นใครลุกคำรามดวงตาแดงก่ำแอนดริวอึ้งช็อกกับพละกำลังที่ไม่สมกับร่างกายผอมบางนั้น ลุกพูดก่อนจะเหยียบขาของแอนดริวไว้แน่น แต่ฉันคือคนสุดท้ายที่พวกแกจะจำได้ เลือดประบนเสื้อคลุมเก่า กลิ่นสนผสมคาวเลือดยังอบอวลในอากาศ แอนดริวหอบหายใจนั่งนิ่งอยู่ข้างร่างไร้ชีวิตของลุก มือยังสั่นเล็กน้อยแต่แววตาเต็มไปด้วยชัยชนะ เขาลากร่างลงไปซ่อนในหลุมตื้นใต้พื้นโรงเก็บของ แล้วกลับขึ้นมาชำระร่างกายเปลี่ยนเสื้อผ้า และสวมบทบาทใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ เขาคือลูกคนเงียบขรึมผู้อยู่กับตัวเองและไม่ข้องเกี่ยวกับใคร ไม่กี่วันผ่านไปไม่มีใครสงสัย ไม่มีใครถามถึงลูกคนเดิม เพราะไม่มีใครรู้จักเขาดีพอ แอนดริวเริ่มใช้ชีวิตในบ้านไม้หลังนั้น แต่งสวนดื่มกาแฟที่มุมหน้าต่าง หน้า งออ่านหนังสือเล่มเก่าอย่างคนมีเวลาเหลือเฟือ แต่ยิ่งวันผ่านไปเขายิ่งเริ่มรู้สึกแปลก เขาเริ่มฝันซ้ำๆถึงสถานที่แปลกประหลาด ป่าทึบที่มีเสียงคนร้องไห้ในเงามืด เสียงกรวดถูกเหยียบช้าๆ และเงาที่เดินตามเขาไม่ว่าเขาจะหันไปทางไหน เขาสะดุ้งตื่นกลางดึกหลายครั้ง และพบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าประตูห้องใต้ดินโดยไม่รู้ตัว เมื่อเขาเปิดลิ้นชักโต๊ะทำงานของลุก เขาพบบันทึกเล่มหนึ่ง หน้ากระดาษสีเหลืองเขียนด้วยลายมือหวัดๆ เป็นบันทึกการทำงานของลุก รายชื่อสถานที่วันเวลา รวมถึงภาพจุดจบอันน่ากลัว ของผู้คนเหล่านั้น แอนดริวขนลุกมือเย็นเฉียบ เขารีบปิดบันทึกแต่ก่อนที่เขาจะลุกจากเก้าอี้ เขารู้ทันทีว่าลุกมีอาชีพเป็น นักลอบสังหาร เขาหยุดหายใจเฝ้ามองเงาของตัวเอง ที่ยังคงยืนอยู่ในท่าเดิม หลายเดือนผ่านไปแอนดริวในร่างลุกเริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ได้ดีขึ้น เขาทำงานของลุกอย่างราบรื่น จนเขาเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเขา กลับคืนสู่สภาพปกติแต่มันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ในค่ำคืนที่ท้องฟ้ามืดมิดเหมือนทุกวัน เขากลับรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เมื่อเสียงเหยียบหญ้าใต้หน้าต่างดังแว่วมา จากนั้นก็มีเงาคนเดินผ่านหน้าประตูอย่างรวดเร็ว แอนดริวสะดุ้งตื่นจากการนอนหลับ เขาลุกขึ้นจากเตียงหยิบปืนพกที่ซ่อนไว้ใต้หมอน ก่อนจะเปิดหน้าต่างดูว่าเกิดอะไรขึ้น ทันทีที่เขาเห็นกลุ่มคนสวมชุดดำยืนอยู่หน้าบ้าน เขาตัวแข็งทื่อไปชั่วขณะมีความรู้สึกแปลกๆก่อตัวขึ้นในใจ พวกเขากำลังมาเพื่อเขา ลุกเสียงหนึ่งจากในกลุ่มดังขึ้น น้ำเสียงต่ำและเต็มไปด้วยความโกรธ แอนดริวจ้องมองไปยังกลุ่มชายลึกลับที่ยืนห่างจากบ้านไม่มาก พวกเขาราวกับกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง และเขาก็รู้สึกได้ถึงความไม่ปลอดภัยที่เริ่มจะซึมเข้ามา ในขณะที่กำลังคิดหาวิธีหนี กลับมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นจากด้านหลังบ้าน ลุกมันถึงเวลาแล้ว ชายคนนั้นพูด ก่อนจะกระตุกยิ้มขมขื่น ฉันกับนายไม่เคยรู้จักกัน แต่นายสร้างศัตรูมากมายเกินไปแล้ว ลุกคงถึงเวลาที่จะจ่ายราคาสักที แอนดริวรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เขาไม่เคยคาดคิดว่าการสวมรอยคนอื่น จะนำมาซึ่งปัญหามากมายขนาดนี้ ฉันไม่ใช่ลุกเขาตะโกนขณะที่มือของเขากำปืนแน่น ไอ้โง่ลุกชายคนนั้นตอบ ก่อนจะเดินไปยังกลุ่มคนที่ยืนรออยู่ด้านหน้า แอนดริวยืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกเหมือนกำลังถูกตรึงไว้กับที่ หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที แอนดริวรู้สึกมึนงงและเจ็บปวดจากการถูกจับตัวไป เขาถูกมัดมือและเท้าบนเตียงผ่าตัด แสงไฟจ้าทั่วห้องทำให้เขาตาลาย แต่เขาไม่สามารถขยับตัวได้หรือแม้แต่ร้องขอความช่วยเหลือ เสียงกระหึ่มจากเครื่องมือแพทย์และเครื่องจักรต่างๆ ก้องอยู่ในหูของเขาข้างเตียงคือคนในชุดขาวที่ เตรียมเครื่องมือผ่าตัดอย่างเชี่ยวชาญ แอนดริวพยายามหายใจเข้า พวกคุณเข้าใจผิดฉันไม่ใช่ลูกฉันชื่อแอนดริว เขาพยายามบอกแต่เสียงของเขา กลับถูกบดบังด้วยเสียงเครื่องจักรและความเงียบจากบุคคลที่อยู่ในห้อง หมอผู้หนึ่งยืนอยู่ที่ข้างเตียง รอยยิ้มของเขาแฝงด้วยความเย็นชาและโหดร้าย ทำไมต้องพูดเรื่องนี้ตอนนี้ล่ะก็รู้แล้วว่าไม่มีใครเชื่อแก หมอตอบพร้อมกับยิ้มเหยียด แอนดริวพยายามขยับแต่ก็ไม่สามารถหลบหนีได้ เขารู้สึกได้ถึงคมของมีดผ่าตัดที่เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ ทันใดนั้นเสียงของหมอคนหนึ่งดังขึ้นจากมุมห้อง เขาเป็นคนที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ดูเหมือนเขาจะมีความรู้สึกบางอย่างกับแอนดริว แกไม่ใช่ลุก หมอบอกด้วยน้ำเสียงแหบแห้งขณะเดินเข้ามาใกล้แอนดริว แอนดริวเงยหน้าขึ้นมอง และก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติจากใบหน้าของหมอคนนั้น คุณรู้จักลุก แอนดริวถามด้วยเสียงอ่อนแรง หมอกลับหัวเราะในลำคอ รู้สิ เราคือเพื่อนกันแต่ตอนนี้นายไม่ใช่ลุกแน่ๆ เพราะฉันรู้จักเขาดี หมอก้าวเข้ามาใกล้แววตาของเขาทอดมองลงไปที่แอนดริวอย่างไม่พอใจ นายไม่ใช่ลุกแต่ใบหน้าของนายกลับทำให้ฉันนึกถึงอีกคนหนึ่ง หมอบอกพลางยิ้มเย็นๆ จำได้ไหมคนที่มาหลอกเมียฉัน กินเงินจากครอบครัวฉันจนหมด และยังทิ้งฉันไว้กับหนี้สินที่ยากจะหลุดพ้น แอนดริวเบิกตากว้างในความตกใจ เขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่างแต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ นายคือนักต้มตุ๋นคนเดียวกันหมอกล่าว ก่อนจะหยิบมีดผ่าตัดขึ้นด้วยมือที่มั่นคง ตอนนี้ฉันจะทำให้แกได้รับผลกรรมที่สมควร หมอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาโยนยาสลบทิ้ง ก่อนจะลงมือผ่าตัดร่างของแอนดริว อย่างเลือดเย็น